เอาไว้เอาไวมา้มัดเอาเนาะนี่รักซะาไ, <c oughs> ไปทางหลังคา,า,ปปาก็ได,าได้ไหมเวลาเาตาดมันจะคือกันครับทางเมืองตะอุ้ยกลัวเล็กตะปูหรือเราว่ายีกนึงก็คือตะปูบูฮ่าแเลยนี่ตรงนี้ไม่เข่าเจาะซื่อลงเลยมันกระถุนมือข้างนอก จะกินไม่ได้เอามากินมันบุคคลกระตุกเนาะบางทีบางยงบุทันดิบุกกับขาเจ้าจะหาไม้ทอนปะนกบนเลี้ยงนกขังนกเขาเจ้าเอกลักษณขาเจ้าเพ็ดนะครั้งนี้อากาบ์วะนี่เสียบมืออากาอาการ์ฟูหกเจาะเตี้ยวได้ไหมครับที่เอาไปไสจะเป็นงอแบนี้นี่คืนมาเจะใไสอันีสังโต๊ะอันบรรเรวียงครับบ้านตัวนี้เป็นบ้าน ตะลุงทาง่านผู้ชมสบายดีทา่านผู้ชมเนอะพบกับบ้าตุก๊กันในบรรยากาศในยามตอนแรงๆวันนี้บ้าตุกก๊กได้เดินทางมาที่บ้านนี่ก็นี่ฮะบ้านตะลุงเออบ้านตะลุงเมืองนองแขวงสมานเขตซึ่งว่าบ้านตะลุงนี่เป็นบ้านที่มีชายแดนตอกับเมืองตะโอ้ยเนาะและการบ,บ้านตะลุงนี่มันเป็นซนเผ่าตะโอ้ยทา่านผู้ชมเนาะเสียงปากซับภาษาเขาเจ้าก็จะออกทางตะโอ้ยและบ้านตะลุงนี่มีทั้งหมดนี่แม่นห้าสิบสี่หลังคาเฮือน อาชบลักลักของชาวบ้านก็คือการทางป่าหให้และในปีนี้นี่แม่นกาทางชาวบ้านเพื่อนเนาะก็ได้หันเปลี่ยนจาก,กาทางป่าหให้นั้นมาปลูกมันต้นเทนเนาะเพื่อจะให้ชีวิตการเป็นอยู่นี่มีชีวิตการเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเนาะและในหมู่บ้านนี้นี่จะมีน้ำเพื่นว่าน้ำลินหรือว่าน้ำที่โตมาจากเทิงคูหรือว่าป่าต้นน้ำถ้าเป็นศัพท์ภาษาไทยเนาะและก็มีไฟฟ้าเตะวา่าโบมีสัญญ,ญาณโทรศัพท์ท่านผู้ชมเดี๋ยวบรรทุกจะพาท่านผู้ชมเนาะเที่ยวชมหมู่บ้าน ซึ่งว่าเป็นบ้านเก่าเก่บูฮานแต่ว่าจะพัฒนาขึ้นก็นมีเงือนหลังใหญ่หลังน้อยปุ่นปีกันไปเนาะหรือว่าเฮาเือนมาเฮื่อนถาวรนะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปติดตามรับสมบรรยากาศไปกับบ่าวตุกต๊กแะ้วนอะนี่เป็นคนรั้ว,วแล้วเอาเอาเอาเ,เ,เอาไม้ยังเห็ดนี่ฮะไม้ไวบ้บ่เออเอาไว้นะมุงนี่นนเาน,นเาะจักปีแล้วเฮื่อนหลังนี้จักปีแล้วอยู่นี่หอดบ่วซาวห้าหกปี สิห้าปีนับอายุลูกชายเลยบ่เอ้มาเบิ่งนะนี่เป็นเฮือนเก่าเฮือนเก่ทำมาส้มขาเจ้าเอาไม้ไหวเฮ็ด่างนี้เนาะเอาไม้ไววายที่ว่าคมใวที่ข้าเจ้าเอามากินนะนะสังเกตว่าเฮือนแถวนี้นี่จะออกเป็นคือโซนของตะโอยทำมาส่งเลเข้าเจ้าวายด้เอาวายเอาวายมัดเอาเนาะนี่ลักษณะขาเจ้านี่ เอาไหว้โอ้โอเอาไหว้มดเอา,นาหน่องโบมาเขาว่าเฮาแถวนี้เหมือนสร้างขาเจ้านี่ยังเบ็ดดังเดิมอยู่ท่านผู้ชมตัวนี้เป็น,เป,นเป็นเป็นเฮือนคัวเนาะเป็นเฮือนไฟนี่โอ้เฮือนข้าเจ้านี่ค่ขาคากท่านผู้ชมมีตักป่าอีกอยู่เทงเฮือนเดี๋ยวจะขึ้นไปเบิ่งเนาะเขาเจ้าตากักกำลังตักป่า <c oughs> นึ่งข้าวบ่กําลังนึ่งข้าว<อ> <c oughs> นี่เนาะนี่กําลังดังไฟนึ่งข้าวทําไมต้องเนาะนี่นทําไมต้องขาเจ้าหาปลาตามธรรมชาติเนาะตากไว้อยู่ทางหลังคา <c oughs> นี่เนาะชาวบ้านเขตนี่กับขาเจ้าก็ยังยึดถือวิถีชีวิตแบบ การทำเข้าทำมาชมเนี่แต่ว่าบางเงื่อนกับเงอนหลังใหญ่หลายแล้วเนาะเพี่ยนแต่วิธีชีวิพก็ยังแบบทางดังเดิมอยู่างนฟัดเข้าเนาะตทำแล้วก็มาฟัดทำมาชมบ้านนี่เป็นบ้านที่ว่าติดกับตันฟูหน่วยฟูทำมาชมบรรยากาศธรมศรมชาติงามงามเนาะนี่อันนี้บรรยากาศโดยรวมประตูกจะถ่ายทำมาชมใน,ใน,ใน,ในหับชม แต่ว่าบ้านนี่ก็เจริญขึ้นมาเนาะก็มีไฟฟ้ามีอย่างละโคกทางนี้เป็นอย่างนี้เนาะโคกเป็นอย่างนี้เนาะโคกซื่อๆเนาะเขาเขาให้ปะเขาให้อีกปะเนี่ยไรทางนี้โดยโดยโดยยังโดยไม่ได้โดยไม่ได้ โดยบ่ริษัทเขาให้เนาะโอ,โอ้สะทางนี้แบบซื่อๆเลยเนาะเอ <c oughs> อ,ะอยังตั้มเข้าอยู่บ่แถวนี้ยังตั้มแบบนี้มามาทุกหลังคาบ่าหรือว่ามีมีวงสีแล้วก็มีมีภู้มีก็มีโอ้ผูมีวงศีกับเสียวนาะภู้มีก็ตั้มแบบนี้ตั้มแบบนี้บ่คัตบ,บ,บ่บ่ตั้มบ่บได้กินข้าวเออจักจักโมงเขาจะตั้มซั้มนี้ละตั้มบ่แต่ละมือตอนเช้าได้ตั้มบ่อินตั้มยับตั้มตั้มเท่านึงนี่ ซ้ำนี่นี่ได้มากมากได้จะข่าหนันเต็มกระตาเนี่ได้ชค่าโอ้เต็มกระตานี่เนาะได้สองค่าตามต้นเสามาต้นเร่ง่ว่านี้เงมาต้นเลงตามต้นเสามาต้นเร่งกินมือกินมือนี่เนาะตามตามตามสองคนก็ได้บ่ตามสองคนได้ได้ได้กระโดดได้เนาะได้ตาได้

เอากคตรเยอะหรอกอ่อาข้างนู้นเลยก่อนข้างเรียบร้อยเลยจัด <c oughs> น,นั่นเลยเอาให้มีตมททังบ์ให้มันเล็ะคนบอกแล้วจะเอาทางนี้บอกเออทางนี้มันเล็ะน้อยหนึ่งเลยก็เอาทางนี้อีก โอ้ทา่นี่ตัวตัวคัดเข้าให้มันขาวกว่เออแท้ขาวตัเลือกเนาะลงสีได้จริเนาะูกยางะคัด่งเนาะให้มันห้ลก่อนก่นหนึ่้วอ้าวิ่งอนแล้วก่อนึงแล้วเอ้า่เาว่า่ก็ธรดาได้เนาะุมนึงเนาะตามเข้านี่ไปแลกสมมงรับสโมงเนาะ กู้ชยก็ตั <im> ้มบ่ตัามตัาตคือก like ันเนาะตั้มก็่างกายกูเเกตั้มเจ้าสุราร่ไปตั้ตเนาะสุรารุ่ปตั้มไม่ได้ยินย่นะ่าฮ่าฮนาฮ่าน่าฮ่าข้ข้าตัสุรารล่งแม่ี่โคงเห้เจ้าเลยนะแม่ว่าพี่แต่คู่ยิ่งต่ำเข้าอยู่ในเขตใดยก็นคือกับพราวาถ้าป็นทางเมืองบุรพ่าเมืองน้องเนาะโค้งเจ้าแล้แม่จะไม่พี่บี่พื่อพาเข้าก็ตั้บ่ ອ້າຍກະກັນດາກະກັນແບບນີ້ແຕ່ວ່າຊາເຂົາເຈົ້າຈະບໍ່ແມ່ນແນວນ ปวยจะได้กินข้าวอีกเนาะกินนี่คือวันมดไปเนี่ยมันต่ำนี่คือวันน้ำแล้วเนารับใจเข้าใจเออไหวเข้าใจเลยเข้าใจเข้าใจเออเข้าใจเจ้าอ๋ออันนี้ก็แมนวิถีชีวิตของคนเราในชนบทเนาะอีกนุ่งหนึ่งทึ่งมาไปนะหมู่บ้านจะะอกรักง คลิปข,ของบาทุกก็คือการวิถีชีวิตการํำเข้านะซึ่งว่าการํำเข้านี่เป็นอีกสิ่งสิ่งหนึ่งที่ว่าคนลราในเขตส,สุนมดได้ภากันเห็ุมาตั้งแต่ผู้ญญใหญ่ต่ยายนึกซะเนาะมาได้มา่ชทายทอดวิถีชีวิตนี้ไว้เพื่อว่ารักษาหรือว่าอนุรักษ์ไว้ให้คนรุ่นใหม่รุ่นหลังเกิดไมารุ่นหลังเนาะได้เห็นเนาะเพราะว่าต้นหน้าไปมีชิปหาเศร้าปีข้างหน้าวิถีชีวิตตั้งเดินคพือที่นี่อาจจะกลายเป็นมิทานหรือว่าการตกเล่าปาตกปากเนาะนสดนบรรทุกจึงได้มา ตายโชวิธีแบบนี้ีให้ท่านผู้ชมได้รับส้มนะคราเดี๋ยวพีจะพาท่าู้มนีไปอีก่วมของุ่นอหนะี่บ้านเยอะพี่ต้องรับยวแล้วถึงว่นี่เวิธีหรือว่าขั้นตอนการเคืองเอาห้าเพื่อว่าจะไปเกลือเป็ดเกลือไกล้ ก็ได้มัดเวลาเราต่ำบุรเลขละเอียดแล้วเราก็สามารถเอาไปเกลือซัดเลี้ยงซัดเราได้บ้านนี้นี่มีไฟฟ้าและก็ความเจริญมันก็เข้ามาทามาส้มนอกจจะมีหนังหรือว่าโทรทัศน์เบื้องได้นี่ก็จะติดจานดาวเทียมอยู่ทางเทิงเลยแต่วระเอกลักษณ์ของหมู่บ้านก็คือน,นี่แหละเฮือนทรงบูฮานดั้งเดิมของสุนเผ่าตาโอ้ยทามผส้มแต่ว่าอยู่ ที่ว่าเมืองนองเพราะว่าขีดนี่มันเป็นไสเดนเนาะภาษาการตักว้าของขาเจ้าก็จะคือกันครับทางเมืองตาอุยแต่วิถีชีวิตตามการดำเขาอย่างี้คือเก่าเดี๋ยวปะตุกจะพาทาบผส้มนี่บึ้งอ้อมหอกของเฮือนซานของขาเจ้าเนาะแต่ว่าเฮือนแต่สมัยแต่เก้านี่ตามที่ปะตุกไปสัมผัสมาหรือว่าได้เห็นมาหลายหลังในเฮือนขาเจ้านี่จะเอาหวายมัดเอาเนาะมันจะแน่นตัวนี้เนาะเวลาเขามัดนะเนะาะกลัวเล็กตะปูหรือเขาว่าอย่างนึงก,นก็คือตะปูบูห่านอะไรนี่ตัวนี้ ฟื้นเผ่าเจ้ากัะเจ้าเจ้า,า,าจะโก่งมาอยู่เลี้ยงไล่อยู่ใต้ถุนบ้านหรือว่าตะล่างเฮื่อนแต่ฟื้นนี่สองด้วนเนาะฟื้นสองด้วนนี่สามารถซุกห้เข้าหายหนึ่งได้เพราะว่าเขาเจ้าจะผ้าเอาเอาขวานผ้าเนาะก็เป็นการประหยัดประหยัดไหมอีกเนาะเพื่อใส่ในอันแต่ละมื้อน้นได้ดนนี่ทางข้างข,างของเฮือนขาเจ้านาะคือในหมู่บ้านนี่เข้าเจ้าก็ยังปลูกฝังเลี้ยงซั์หรือว่าปลูกพักนี่ซีโซท่านผู้ชมเพื่อไปอยู่ไปกินเนาะจะมีทางเครือเออหรือว่าฟักทอง คือมักทั่วมีเบี้ยมออกยมออกักเพชรเนาะหรือว่าพริก็คือภาษาไทยบรรยากาศเด็ดเนาะท่านผู้ชมมีประตุกนี่มกักมักขนาดเลยเฮือนแบบน,นี้เนาะเพราะว่ายามยามฮ้อนคือจะสิ้นเฮือนมันจะเย็นนะทา่านผู้ชมเย็นเย็นเฮือนแต่ละหลังข้าเจ้าก็มีการอันนั้นอยู่เนาะมีกันเลือ่อยไม้เลื่อยโต๊ะคือกันเดชกันลังกะเกียม์มาเพราะว่าจะตั้งเป็นเฮือนหลังใหญ่เพื่อว่า เป็นเฮือนที่ว่าปุ๊บเป็นเฮือนถาวรท่านผู้ชมแต่ว่าสังเกตเบื้องนอกเฮือนเฮือนอย่างซี่นะเนาะก็จะมีป่องเยี่ยมป่องเยี่ยมนี่จะมีป้องเดียวเขาจะเห็นเป็นป้องในน้อยเนาะอันนี้เขาก็พอเข้าใจนี่อันนี้เป็นป่องเยี่ยมนี่ค,ค,คกคกก็มีเนาะคกบนตามเข้าแต่ว่าลักษณะของคกเทนี้เตกต,ต่างนะเดีย๋ยวจะเข้าไปเบื้อง โคกแถวนี่นี่เป็นคกน้อยเนาะการการเจาะของเขาเจ้านี่จะเป็นหมายความว่าเจาะซื่อลงเลยถ้าเจาะซื่อลงเืาจะสิเลยนี่คือจะผ่านการใช้งานมาดนตัวนี้เนาะจนเลื่อมจนดขาว <c oughs> โอ้นี่นี่เป็ปลายซ่านเขาเจ้าท่านผู้องเงินซ่านเขาเจ้าอนี่ มีหมาอ,อไม้นี่ด้านนี้เป็นธรรมศาสตร์รท่านผู้ชมหมู่บ้านนี้ตั้งอยู่ใจกลางของหุบเขาหรือว่าใจกลางของภูผาท่านผู้ชมนะอันนี้แม่นบดเขาเจ้ามาเอาเอาน้ำท่นะนะานผู้ชมเอาน้ำา้าบน้ำพร้อมนะเอาใส่อันนั้นเนาะเจ้าจตุ้งใสอันมากน้ำเต้ามาแต่เรื่องพูวะนี่เดอะมาแต่ผูบ่ โอ้เงี้ยให้น้ำท่า,านไปเลยงามกระทุนคักนอมีนอมากระทุนมีงคักนอก <c oughs> <c oughs> ไปยิงนกบ่มีมังน้นำเต้ากับเจ้านี่ท่านไปเลยก็จะมาให้ที่นี่มันมันจะเย็นเวลาเขาเอามากินนะมันบุคือกระตุกนะเนาะนี่เฮือนมันกจ็จะปุ่นป,นป่นปีกันไปท่านผู้ชม เงินบางหลังก็เป็นเือนไม้เนาะแล้วก็ขาเจ้าก็จะขยับขยายออกเมื่อเวลาอเอาเลื่อนไม้เลื่อโตมีเงินมีคำขาเจ้าก็จะปลุกหลังไ่เนาะหลังที่วันยังบุญทันที่ปกลกุกขาเจ้าจะหาไม้ทอนไว้แต่ละเดือนแต่ละเดือนหาเงินได้แล้วก็ค่อยค่อยขยับย้ายไซส์สวยหรือว่าค่อยปลุกเนาะอันนี้เป็นโซนหนึ่งของหมู่บ้านน่นี่นี่เนาะเป็นเือนโซนหลายจะเป็นหมดเป็นหมดเดียดเเดเด๋ยวมัดเป็นเือนเก่าเกศหมดเดี๋ยวมันเลย ลักษณะของเฮือนสร้างของข้าเจ้านี้ซีเตกตั้งเฮือนข้าเจ้านี้ที่เป็นแบบนี้โอ้อันนี้คือซีเมนบนโตนกบ่อนเลี้ยงนกขังนกข้าเจ้าเท่านี้นี่เออมีบ่อนกระจกอใสให้มันกินน้ำกินอย่างนี้ได้ข้าเจ้าบุญมีกระซุนข้าเจ้าก็อาสาเอาแบบนี้เลย โอ้ขักๆัก,ก,ก,กตัวนี้คือจีแมนคกไกน,นมันให้เจ้าเฮ็ดให้ไก่ไข่โอ้นี่บางง่วยนี่ก่ะพาเจ้าเฮ็ดเป็นเอกลักษณ์เลยท,ทํามดใช่ไหมอันนี้มันคุกต่ำเข้าได้นี่แต่ว่าเทวน,นี้จะใช้คุกนี้น้อยเน่อในการต่ำมมานะ แต่ว่ามันมีเอกลักษณ์เจ้าเพ็ดนะครับเนี่ทางในเป็นเนาะผ่านการใช้งานมาหลายท่นี่ชาวบ้านในเขตนี่กับขา้าก็กะเจฮิดสวนเนาะมักเฮ็ดสวนคือกันเดยมักเฮ็ดให้เฮ็ดสวนนี่ก็แม่นสวนพักขเข้าเนี่ยขา้าวกบปุกจะได้ต้นไม้ต้นมงม่วงก,กาลังง่ายโอ้มองม่วงปิดล้ะท่านผู้ชมกดุกดกดกน,นึ่เออ น้องม่วงน,นี่ดุ๊กๆกดี้ส่วนลายข้ามานี่เขาจะบหินกิจกรรมข้าเจ้าเฮ็ดนะห้างบุหัวกิจกรรมขาเจ้าเฮ็ดเฮ็ดอย่างแน่เพราะว่าตอนนี้ก็ยังเป็นช่วงตอนยังเทันข่นําปันใดเป็นส้วงระยะเี้ยเวลาประมาณมาสามโมงเครื่องทรรมสมตอนนี้นี่พอตุกนี้มักเงินแบบนี้เนาะะเขตนี้นี่จะมีแต่เงินเงินแบบนี้เป็นส่วนใหญ่ในบ้านตะลุงเนานะ นึ่งเข้าล้วบนางอืมดังไฟปิ้งป่าท่ามาซมมีขีดไฟสุกแล้วเข้ามาห่วเข้าสุกแล้วบ่นึ่งแล้วเข้ามะบ่หูห้ภาษาลาวดังภาษาเลียวกระดังบ่งหูห้เลย้าบาเข้านึ่งแล้วหรอบ่โดยเ่ะนึ่งโดยละสุกละสุกแล้วบ่เออปิ้งป่าปนน้องกินนีหนออากา้าวเนี่ย เสียบมึงเหรออากาอากาอ,อันนี้โคกมะเพล็ดบุน,นี่โ,โคกหกเจาะเตี่ยวได้นี่เนาะภาษาก็เจ้าดิอันนี้โคกนี่ยโคกไม้บูฮานท่านผู้ชมมืดเลยเอาน้องเนาะพู้นี้เนาะเอาน้องบ่พ่อแม่ไปใส่พ่อแม่ฮะไปให้บ่น้องจะมืดบุนี่แม่นมืดบ่ น้องมาเลยสองส5ี่ห้าคนนมันกำลังดังไฟปีงป่าเนาะหลังจากที่ว่าเ <c oughs> ข้าเจ้าวันนึ่งข้าแล้วเน,นี่ผู้เอืเ้อยผู้เอื้อยนี่เป็นผู้นึ่งเนาะ,ะกำลังปีงป่าเนี่ยปีงป่าเพื่อจะเอาให้น้องปันน้องกินเนาะได้ป่ามาสี่โตป่าไปใส่มอง่ะใส่มองบ่ไปซ่อนกระลังเลยฮย <c oughs> โอ้โหพษาเล่าเลยทำมาชมเพราะว่าทานนี้ก็เป็นส้นเผผานะเพราะว่าอยู่ล่าวเ้านส้นเเาหลายเนาะการสื่อสารกันยังบระท่านเข้าถึงไปาไนี่นี่เนาะสหลด์มองขาเจ้าที่เอาไปใสจะเป็นมองแบบนี้นี่เคยนมาเป็นมองมองเวียดมองร้อยตาทำมาชมเออโอ้บานขาเจ้านี่คคักเนาะอันนี้แม่นแม่นซิแม่นโคกใกล้ทำมาชมโอ้แต่ว่าขาเจ้าเอามากระบกกด้มีมากระบกอีกมาไว้นี่ ข้าเจ้าใส่กนนีสังกอนี่ออใส่กระตาไว้เนาะมากระบอกเอฟซีทางประเทศไทยอยากได้ไล่หลายนี่มันก็เจ้าเอามาไว้นี่มาแต่ให้เอามาไว้เพื่อจะผ้าได้นน่แต่ขาเจ้ายังบบมีเวลาส่วงนี่เนาะอยากางยังกเอฟซียถ้า,า่าภายอยากได้ก็ติโตทางไลด์ไอดีทุกๆเด้อหนึ่งหนึ่งหนึ่งนั่นแหละ,ะ,ะติดตมาบรรทุกเจ้ซื้อฝากไว้ให้เราตัวนี้ นี่เนาะอันนี้แม่นทิวทัศน์ธรรมศาสตร์ท่านผู้ชมสายเดนระหว่างเมืองตะอ้ยเนาะบ้านจระเวียงครับบ้านตัวนี้เป็นบ้านตะหลุงท่านผู้ชมเนาะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้กับบาตุกพาท่านผู้ชมเที่ยวชมหมู่บ้านเนาะอีกโซนหนึ่งของหมู่บ้านก็คือบ้านตะหลุงเมืองนองแขวงสรรนเขตซึ่งว่าเป็นบ้านที่โต้ับซายเดนบ้านจระเวียงเนาะเมืองตะอ้ยแขวงสารวันท่านผู้ชมเนาะ แล้วกาคลิปนี้กับโบโบหินอย่างไรท่านผู้ชมก็เห็นแต่ผูผ้ภาพเพื่อนซานและของเสาบ้านอยู่ในเขตสวนบทบี้เพราะว่าชาวบ้านในยามนี้แม่ขา้ายังพากันไปให้ไปสวนย,ยังบุญทำกับมากก็เลยโเหินกินจกรรมเนาะ,ะมีแต่บางเพื่อนเนาะบางครอบครัวนเนี่ยกำลังตามเข้าวัะตุก็ได้ไปเฮียนต่าส่วยขา้าเนาะและ้วคกแถวนี่จะแตกต่างท่านผู้ชมคือจะแตกต่างไปจากคกแถวทางทางบ้านอื่นเนาะเพราะว่าบ้านนี้จะเป็นคกซื่อแล้วก็มลลวกษาะจะซื่อเดียวโบมีโบกิ้วทางกลางท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่ๆหรือว่าสิ่งใหม่ๆแปลกๆที่ว่าให้ทา่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมรายการวิถีเล่าของปตุกนี้ได้เรียนรูน้เนาะและก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรมที่ความประเพณีอันดีงามของคนลาวนี้ไปนําเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิบบุมีอะไรทา่านผู้ชมก่อนจ้กกันดเคือเก่าเนาะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ส่งวิถีเล่าของปตุกเนาะเพื่อให้ปตุกนี้มีกำลังใจไปถ่ายคลิปแลป้วก็เฮ็ดสรารคดีแบบนี้ออกมาให้ทา่านผู้ชม ด้หับส้มอยู่ตลอดถ้าบ่มีทานผู้สมในมือน,นั้นแต่บ่มีส่องวิถีลาวในมือน,นี้เนาะฉะนั้นจึงฝากทานผู้สมมมีเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดเซเพื่อให้กำลังใจเนาะแต่สิ่งสำคัญอย่ากดข้ามโฆษณาของบาตุกเพราะว่าทุกๆโฆษณานั้นล้วนแล้วแต่เป็นค่าน,น้ำมันลดเพื่อให้บาตุกนี้ได้ไปถ่ายทอดวิถีชีวิตของคนลาวอยู่ในเขตสุน,นทร <c oughs> น่นทั่วทุกมุมของเมืองที่บาตุกไปหรือว่าควรที่บาตุกไปทานผู้สมพบกันไหมคลิปหน้าท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าคำว่าสบายดี